ไอเฮียนี่คือมังกร เนี่ยหนูเต้นสวยด้วยนะเนี่ยไอเฮียดูน้องเฟียเต้นนะน้องเฟีย เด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  เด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  เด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  ไอเฮียน้องเฟียเต้นเอวหวานเลยเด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  เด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 เป็นไงเอวหวานปะเอวหวานนะหวานเจี๊ยบหวานเจาะ ตะตะอือ เท่ลูกเท่อันนี้สวยนะเอ้ยร่างนี้ได้ใช่ไหมยังโอเคกว่าร่างเมื่อกี้เอ้ยจริงไม่น่าเปิดร่างตำนานก่อนเลยจริงวิวัฒนาการใช่นี่คือมังกรล่างวิวัฒนาการสีสวยดีนะปลาไหลสีส้ม บอกว่าเป็นมังกรก็คือมังกรนี่ทำไมถึงบอกว่าเป็นปลาไหลสีส้มร่างนี้หล่อเลยเฮ้ย
ก็จริงๆตอนแรกข้าไม่ได้ตั้งใจที่จะหล่อเหลาขนาดนี้เลยแต่ว่าเจอพวกเจ้ามาแล้วก็ ชอบละสิมังกรที่หล่อขนาดนี้ เป็นของคุณนะครับ
พี่อาร์อันนี้คือมังกรร่างพิเศษที่ได้รับจากอาเฮียไส้เดือน อาเฮียน้องเฟียไม่ได้พูดนะอันนี้พี่อาร์ตพูดพี่อาร์ตบอกว่าเป็นไส้เดือน พี่อาร์ตอันนี้อาเฮียเป็นคนวาด อาเฮียวาดมาให้น้องเฟียนั่นอันนี้3 2 1จ้า นี่คือร่างพิเศษที่อาเจคุณแม่ให้มา ตัวอะไรเจลลี่หนอน นี่คือน้องเฟีย ดื้อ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 เอเดอเอเดอ ไม่ดีนะอันนี้ ไปเลยมังกรฟ้าใช่ไหม ไปเลยมังกรฟ้า โก ชู ตุ๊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 อ่ะตุ๊ ปิ้ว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 ยี่กา เหมือนไหมเหมือนไหมมังกรฟ้า